ปลัดกระทรวงสาธารณสุขห่วงช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมามีการเดินทางท่องเที่ยวผู้ปกครองและนักเรียนนี่มีกิจกรรมรวมกลุ่มอาจเพิ่มความเสี่ยงแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ช่วงเปิดเทอมวันนี้แหละ
อืม
และก็ย้ำว่าต้องประเมินตนเองหากมีอาการก็ให้ตรวจ เอ ที เค ทันที ในเรื่องนี้นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าช่วงก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้แหละวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมวันนี้เปิดภาคเรียนแล้วซึ่งมีวันหยุดยาวติดต่อกันที่ผ่านมานี่สี่วัน
ค่ะ
ทำให้มีการเดินทางท่องเที่ยวรวมถึงมีกิจกรรมการรวมตัวทั้งผู้ปกครองนักเรียนซึ่งไปรวมตัวกันมาแล้ว
ใช
ก่อนเปิดภาคเรียนเนี่ยหากไม่ได้มีการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ตามมาตรการอาจทำให้มีการติดเชื้อเพิ่มเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้สี่วันที่หยุดมาเนี่ยไปรับเชื้อกันมาหรือยัง
่ ค่ะ
ไปเฉลิมฉลองอะไรกันมาหรือยังไปรวมกลุ่มกับญาติพี่น้องกันมาหรือยัง
อืม
อาจทำให้ติดเชื้อเพิ่มถ้าไม่มีมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดและแพร่เชื้อระหว่างกันได้โดยไม่รู้ตัวเพราะเด็กนักเรียนนี่โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเวลาไปโรงเรียน
อืม
ให้สวมหน้ากากก่อนไปก็จริงแต่เวลาเด็กมันเล่นกันมันข่วนหน้ากันมาอะไรกันไม่สนใจหน้ากากนะครับ
อ้าว
เด็กเนี่ยนะก็คือเด็กนั่นแหละ
ใช
เขาก็สนุกของเขาเขาไม่ใส่ใจตรงนี้หรอกนะครับเนื่องจากว่าสายพันธุ์โอมิครอนนี่ส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อไม่มีอาการ
่ ค่ะ อืม
ยิ่งเด็กแข็งแรงก็ไม่มีอาการเลยและเมื่อเปิดภาคเรียนวันนี้เนี่ยแบบ onsite วันนี้แบบ onsite เลยอาจทำให้เกิดการแพร่เชื้อภายในโรงเรียนได้นะฮะจำนวนมากดังนั้นก่อนกลับเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนตามปกติอย่าลืมเลย วันนี้ช่วงเช้าตรู่เนี่ยตรวจ เอ ที เค ตัวท่านและลูกหลานท่านกันหรือยัง ให้ผู้ปกครองนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศนะครับประเมินความเสี่ยงของตนเองก่อนกรณีมีความเสี่ยงหรือมีอาการป่วยให้ตรวจ เอ ที เค ทันทีก่อนที่จะไปเหยียบโรงเรียนนะ
อืม
หากผลตรวจเป็นบวกหรือติดเชื้อขึ้นสองขีดเนี่ยให้เข้ารับการรักษาต่อไป
ค่ะ
และย้ำว่าไม่มีมาตรการบังคับตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าเรียนนะแต่เพื่อความมั่นใจทำเถอะมันก็ดี
อืม
นะฮะ และไม่ได้กำหนดให้ต้องตรวจเป็นประจำทุก สามถึงห้า วันหรือทุกสัปดาห์
ค่ะ
แต่ขอให้ตรวจเมื่อมีความเสี่ยงหรือมีอาการยิ่งถ้าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวรุมๆร้อนๆเหมือนจะมีไข้ตรวจเถอะอย่างนี้ต้องตรวจ
อืม
แต่ถ้าบางคนไม่มีอาการเพื่อความสบายใจปลอดภัยของครูและเพื่อนร่วมห้องร่วมชั้นร่วมโรงเรียนก็ตรวจและส่งผลให้โรงเรียนดูเลย
ค่ะ
ว่าลูกฉันครอบครัวฉันไม่ติด
อืม
มันจะได้จบและสบายใจกันนะครับส่วนมาตรการป้องกันการติดเชื้อก็ให้ยึดตามหกมาตรการหลักหกมาตรการเสริมและเจ็ดมาตรการเข้มข้นของกรมอนามัยเบื้องต้น แนะนำให้ป้องกันตนเองตลอดเวลาโดยการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือตรวจคัดกรองลดความแออัดและทำความสะอาดรวมถึงเข้ารับวัคซีนให้ครบโดยกลุ่มเด็กมัธยมศึกษาอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีควรรับเข็มกระตุ้นและกลุ่มเด็กประถมศึกษาอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีควรรับวัคซีนเข็มปกติให้ครบจะช่วยลดความเสี่ยงอาการรุนแรงลงได้ และการเสียชีวิตลงได้ทั้งนี้หากพบผู้ติดเชื้อในโรงเรียนนะครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายให้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ ไม่จำเป็นต้องปิดทั้งโรงเรียนเหมือนที่ผ่านมาย้ำถึงแม้ว่าจะพบเด็กนักเรียนมีอาการติดเชื้อโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ณ ตอนนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุย้ำไม่จำเป็นต้องปิดทั้งโรงเรียนครับแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะ
ค่ะ